โอเคครับเรามาต่อกันเลยนะฮะ ถึงไหนแล้วเอ่ย เดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิป 2 ให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการชดเชยที่ save crash นะครับบอกอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้สถานการณ์ก็ลุกเป็นไฟ 33% แล้วนะฮะ ญี่ปุ่นถึงไหนแล้ว ญี่ปุ่นนี่ก็บุกจีน อย่างหนักนะครับตอนนี้ นะฮะ ปีอะไรแล้ว38นะ1938นะครับ เต็มตัวนะฮะรอเข้ามานะฮะ รอเข้ามานี่คือเดี๋ยวเขามาช่วยนะฮะ เอาละฮะทีนี้ผมจะเหมือนเดิมครับผมจะแกล้งUnited States นะครับ ก็คืออเมริกานะฮะผมจะ boost ความเป็นฟาสซิสต์ในประเทศเขานะฮะตอนนี้เขาเป็นประชาธิปไตย 99% นะฮะแล้วก็ เป็นคอมมิวนิสต์ 1% นะครับผมในประเทศเขานะผมจะ boost ความเป็นฟาสซิสต์ขึ้นมานะฮะให้ประเทศเขามีความเป็นฟาสซิสต์นะครับโดยใช้แต้มpolitical power นะครับ ก็ ถามว่าทำไมผมต้อง ทำให้อเมริกามันเกิดความแตกแยกด้วยก็เพราะว่า ผมกลัวอเมริกานั่นเองนะครับด้วยทรัพยากรที่เขามีเยอะแยะมากมายผมเชื่อว่าคือเขาจะผลิตกองทัพได้เยอะแน่นอนโดยไม่ต้องแบบนำเข้าจากใครถึงแม้จะมีสงครามมากมายเนี่ยหรือว่าจะถูก ตัดกำลังทางเรือเงี้ยตัดเส้นทางการขนสินค้านะฮะ เขาก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเขาพึ่งพาตัวเองได้อย่างมากนะครับเพราะว่าทรัพยากรเขา คิดว่าน่าจะเยอะที่สุดในโลกนะครับผมเพราะฉะนั้น คือผมกลัวเมื่อผมกลัวอะไรผมต้องทำลายมันนะฮะ เอาละครับตอนนี้อังกฤษนะฮะมาเต็มชายแดนเลยนะฮะ นะครับ เนี่ยฮะเขานี่เรา <laughs> เห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าเขามีเยอะนะฮะเราก็ที่เรามีเนี่ยเห็นว่าเรามีเยอะเราไม่เยอะนะดูของเขานะฮะ เต็มชายแดนแล้วฮะ เตรียมตัวนะฮะ เนี่ยฮะอังกฤษมาเต็มชายแดนตรงเขตพม่านี่นะฮะ เราจะต้องป้องกันให้ดีนะครับผมอาจจะต้องเสริมกำลังทางด้านชายแดนพม่านะครับผม <coughs> หนานกิ่งล่มแล้วนะครับผม ตอนนี้สถานการณ์ความตึงเครียดตรงชายแดนของทาง ตรงแถวลาวนะฮะ เริ่มมีมากฝรั่งเศสเอ้าโยกไปไหนครับ เมื่อกี้ยังบอกเลยว่า ฝรั่งเศสโยกกำลังไปไหนไม่รู้นะฮะ อังกฤษเหมือนกันนะฮะหายไปเลยนะฮะ แบบนี้สมควรบุกหรือยังเอ่ยเดี๋ยวรอ ทางฮิตเลอร์ดูนะก่อนนะ <laughs> ถุยเดี๋ยวรอทางฮิตเลอร์ดูก่อนนะครับว่าจะเอายังไงนะฮะ ตอนนี้ฮิตเลอร์ก็ได้ มีคำสั่งแล้วแหละให้บุกเข้า เช็คนะครับผม เนี่ยนี่คือคำสั่งนะฮะคำสั่งของฮิตเลอร์ให้บุกเข้าเช็คนะฮะ แต่ยังไม่ได้ประกาศสงครามนะฮะ เหมือนสั่งไว้ก่อนเลย <laughs> นะฮะนี่ก็เหมือนกันนะฮะทางฝรั่งเศสนะครับฮิตเลอร์ก็สั่งไว้ก่อนให้บุกฝรั่งเศสแล้วก็ตั้งแนวตรงนี้นะครับ นะฮะส่วนเช็คนี่บอกให้กินลึกไปไกลถึงตรงนี้เลยนะฮะตั้งแนวตรงนี้นะฮะ คือฮิตเลอร์เตรียมพร้อมสงครามแล้วครับแต่แค่ยังไม่ได้ประกาศเฉยๆนะฮะ Japan มาลงตรงนี้ได้ ใหญ่มากเลยครับอ๋อหนานกิ่งนี่ไง นะฮะหนานกิ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ ในประวัติศาสตร์เนี่ยรู้สึกว่า Japan เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยครับทำ เรื่องเลวร้ายไว้ที่หนานกิ่งเยอะมากนะครับผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าทำอะไรบ้างนะแต่ว่าที่อ่านผ่านๆตามมาเนี่ยรู้สึกว่าแต่แบบเป็นโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่เลยแหละที่หนานกิ่งใครรู้ก็ยึดคืนได้แล้วใครรู้ก็ ให้ความรู้ไว้ก็ดีนะครับผม สถานการณ์โลกตอนนี้ 32% นะครับ อิตาลีครับเข้าฝ่ายอักษะเรียบร้อยครับฝ่ายอักษะเรามี3ประเทศนะครับมีไทยมีอิตาลีแล้วก็มีเยอรมันนะครับผม สนามบินเขาเยอะมากนะฮะอิตาลี1 2 3 4 5 6โหเราไม่ได้แล้ว <laughs> เราต้องมีบ้างนี่มันสนามบิน อ๋อไม่ใช่ฮะ สนามบินเป็น อันนี้เหรออ๋ออันนี้เท่านั้นนะฮะสนามบินอันนี้คืออะไรเอ่ย เหมือนเป็นอ๋อเป็นอู่นะฮะเป็นอู่เครื่องบินนะฮะ capacity โอเคครับเข้าใจแล้ว เราควรมีสนามบินเยอะกว่านี้ใช่ไหมเนี่ย มี2ที่พอไหม ก็ต้องพออ่ะไม่พอก็ต้องพอนะเพราะว่า <laughs> เรามีเขตให้สร้างแค่2เขตนะเราโดนแบ่ง state ได้แค่2 state นะนี่แหละ ถึงได้บอกว่ามันเอาเปรียบเราไง เนี่ยเราดูเยอรมันมีกี่ state อะ ดูยังไงวะเนี่ย เอาเป็นว่าอย่างน้อยๆต้องมี1 2 3 4 5 state อะนะฮะ6 state อะอย่างน้อยมี6 state ไว้เป็นอย่างน้อยเพราะมันมี เนี่ยมันมีสถานีมันมี ท่าเรืออะไรวะเนี่ย <laughs> มันมีเครื่องบินนะฮะสนามบินนะครับผม ต้อง6ที่นะฮะในประเทศขนาดนี้นะฮะ ไทยมีแค่2นะฮะ เรื่องเรือนะฮะเรื่องเรือตอนนี้ยังวิจัยไม่ถึงไหนเลยเพราะว่าผมโมไปเน้นกองทัพอากาศก่อนนะฮะ ซึ่งก็คือยังไม่ไปไหนครับก็คือต้องการเอาทุกอย่างเพื่อตั้งรับไว้ก่อนนะเพราะว่าปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะเพราะว่าเรา ไม่ใช่ชาติมหาอำนาจนะฮะ ไหนดูซิว่าอเมริกาสถานการณ์ของฟาสซิสต์อเมริกาเป็นไงครับ นี่นะฮะ 22% แล้วนะฮะหลังจากการปั่นของเราเองนะครับ โดนไทยปั่นฟาสซิสต์เข้าไป 22% ชายแดนฝรั่งเศสนี่ตึงเครียดมากเลยครับตอนนี้ เพราะว่า เยอรมันนี่ครับตรงนี้โอ้โหอิตาลี กองทัพอิตาลีเพียบเลยครับตรงนี้ โอ้โห มันจะพังก็ตรงนี้นะฮะฝรั่งเศส นะฮะ จะเรียกกำลังพลจาก ตรงอื่นของฝรั่งเศสกลับไปก็ไม่ได้อีกนะเพราะว่าก็ถูกศัตรูเนี่ยมันคอนฟลิกต์มากนะฮะ เจแปนเป็นไงครับ เหมือนถูก ทางจีนนะครับดันกลับมานะฮะในระดับหนึ่งนะฮะ เครื่องบิน เอาไปลงที่นี่นะฮะ สัก30ดีไหมเอ่ย เอ้ยใจเย็นใจเย็น สัก30นะครับ ไปที่ภาคเหนือลงภาคใต้อีกส่วนหนึ่งนะฮะ ทั้งหมดที่เหลือลงภาคใต้ครับโอเค เครื่องบินนะฮะ อ่ะ fighter ขั้น2ละ fighter 2สำหรับปี1940ตอนนี้ปี1939นะล้ำสมัยไป1ปีเพราะงั้นน่าจะพออยู่ได้แล้ว สำหรับการป้องกันประเทศนะระดับหนึ่งนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น bomber ไม่เปลี่ยนผมจะ ฝึกให้ bomber มั้งไม่ใช่ฝึก research bomber มั้งนะฮะจะได้เป็นการทิ้งระเบิดจาก เบื้องบนจาก เครื่องบินนะฮะเพื่อช่วยกองทัพบกนะครับผม ยุโรปเดือดจริงๆครับตอนนี้ ทหารเนี่ยฮะ โอ้โห แม่เจ้า ชายแดน อิตาลีกับฝรั่งเศสนี่ แทบจะฆ่ากันตายอยู่แล้วนะ เยอรมันก็เดือดนะฮะแต่ตรงนั้นแม่งเดือดจริงนะอิตาลีฝรั่งเศสนะครับ นี่ก็เดือดเหมือนกันฮะ โอ้โหโปแลนด์นะฮะ วอร์ซอนะฮะดูทหารโปแลนด์นะฮะ เทียบกับเยอรมัน แล้ว ฮิตเลอร์สั่งบุกไว้ก่อนแล้วด้วยนะ ยังไม่ได้ประกาศสงครามนะฮะ กับโปแลนด์เนี่ยแต่ฮิตเลอร์สั่งบุกไว้ก่อนนะฮะนี่นะฮะชี้มายันนี่เลยนะฮะยึดวอร์ซอแน่ๆนะฮะ ทางนี้ก็เช่นกันครับทางด้านบนนี่ก็สั่งบุกไว้แล้วนะ เละเทะฮะถ้าเปิดสงครามนี่เละเทะแน่นอนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะชายแดนตรงฝั่งลาวเนี่ยทหารฝรั่งเศสก็มาเพียบแล้วนะฮะตอนนี้รถถังรถถังคนรถถังรถถังคนรถถังเพียบครับมาเพียบแล้วฮะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะตรงฝั่งกัมพูชานะ ทางอังกฤษก็มาเพียบเหมือนกันนะฮะ โอ้โหส่วนใหญ่เป็นฝรั่งเศสว่ะเครียดแค้นอะไรกูนักหนาวเนี่ยฝรั่งเศส เอ้ยญี่ปุ่นไม่มาช่วยกูหน่อยเหรอ <laughs> นะฮะเป็นไงครับนานกิงนะฮะนานกิงก็โดนยึดเรียบร้อยแล้วนะ นานกิงหนานกิ่งนะฮะยึดคืนกันอยู่นั่นนะฮะนานกิ่งนานกิงนะฮะเขาบางคนเรียกนานกิงบางคนเรียกนานกิงนะผมไม่รู้ว่าอันไหนถูกนะฮะ ต้องเสริมกำลังทางฝั่งลาวหน่อยนะฮะไม่งั้นแย่ ทางใต้ก็อันตรายนะฮะทางใต้ก็ต้องเสริมนะครับ หวังว่าญี่ปุ่นคงมาช่วยเร็วๆนี้นะฮะ ถ้ามีเรื่องนะฮะ อ้าวนะฮะเยอรมันประกาศสงครามกับโปแลนด์แล้วครับมาดูหน่อยสิว่าเป็นยังไงฮะ โปแลนด์เข้าฝ่ายสัมพันธมิตรทันทีครับ คราวนี้ก็เท่ากับว่า เยอรมัน กับประกาศสงครามกับโปแลนด์ทีเดียวนี่ก็ได้ทั้งอังกฤษฝรั่งเศสนะฮะเป็นศัตรูกันเลยทีเดียวนะนี่อะไร ออสเตรเลียด้วยนะครับ โอ้โหก็คือเยอรมันรับศึกทั้งสองทางเลยครับตอนนี้ แล้วก็มีอิตาลีก็เข้าช่วยทันทีครับฝรั่งเศสตรงอิตาลีทันทีครับตรงเนี้ยตรงเขตนรกนะที่ผมบอกว่าฝรั่งเศสตายแน่ๆนะตรงนี้ อิตาลีกำลังเยอะมากครับตรงนี้ แล้วฮิตเลอร์ก็โทรมาเรียกผมแล้วนะฮะ ฝ่ายอักษะเราที่รบกับตอนนี้ก็จะมี อิตาลีสโลวาเกียนะฮะแล้วก็เยอรมันนะแล้วก็เขาก็โทรมาเรียกไทยด้วยนะ แล้วศัตรูก็มีโปแลนด์ อังกฤษนะครับฝรั่งเศสออสเตรเลียแคนาดานิวซีแลนด์เซาท์แอฟริกานะฮะบริติชราชนะฮะบริติชเยอรบริติชมาเลเซียนะมาลายานะฮะ ผมจะแกล้งไม่รับโทรศัพท์นะไม่รับโทรศัพท์ไปก่อนนะผมยังไม่อยากเอาตอนนี้นะเพราะว่าดูแล้วแม่งเสี่ยงเหลือเกินว่ะผมก็แกล้งไม่รับโทรศัพท์ไปก่อนนะฮะ <laughs> นะโทษทีนะฮิตเลอร์นะเราก็ต้องทำตัวเป็นไทยนะเป็นเขาเรียกอะไรสยามทอล์กนะ สยามทอล์กอะไรประมาณนี้ครับฝรั่งพวกฝรั่งเขาด่าเราช่วงนั้นนะฮะว่าเราแบบปิ้นป้อนอะไรประมาณนี้นะฮะ ช่วยไม่ได้นะครับ เราเป็นประเทศเล็กๆนะฮะเราก็ต้องทำอย่างนี้แหละสู้ๆครับเยอรมันผมเชียร์อยู่นะสู้ๆครับอิตาลีครับผมเชียร์อยู่นะโอ้โหเละเทะจริงๆโซนนี้ สู้ๆครับบุกเข้าไปแล้วอิตาลีเจาะเข้าไปแล้วครับ ลักเซมเบิร์ก join ally นะฮะ จบ เนเธอร์แลนด์ join ally ลักเซมเบิร์ก join ally นี่ก็เสร็จฮิตเลอร์สิครับ เรียบร้อยยึดได้ในเวลารวดเร็ว ลักเซมเบิร์ก capture นะครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้ฝ่ายอักษะก็จะมีเท่าเดิมนะครับมีไทยเยอรมันอิตาลี สโลวาเกียนะครับ ส่วนฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับก็จะมี อังกฤษนะครับ ฝรั่งเศสนะฮะ ลักเซมเบิร์กซึ่งแพ้ไปเมื่อกี้นะฮะ เบลเยียม เนเธอร์แลนด์เพียบอ่ะเยอะอ่ะเอาง่ายๆนะขี้เกียจนับนะ แต่ฮิตเลอร์เรามีกำลังที่สุดยอดมากนะครับ ไงอย่าเพิ่งบุกนะเว้ยไทยยังไม่รับโทรศัพท์นะเว้ยยังไม่เข้าสู่สงครามนะเว้ยอย่าบุกกูนะเว้ยนะ วอร์ซอเรียบร้อยครับโปแลนด์ นะฮะ เหลือแค่นี้นะฮะนี่ครับฮิตเลอร์เขาสั่งบุกไว้ล่วงหน้าแล้วนะ วอร์ซออยู่ไหนวะเนี่ย นี่ครับวอร์ซอเมืองหลวงโปแลนด์นะฮะถูกยึดไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นเมืองหลวงที่2นะครับกำลังจะโดนอีกทีนะ โดนแน่ๆ เละแน่ๆครับโปแลนด์ โอเคโอ้โหเพียบเลย นะ เนเธอร์แลนด์โดนยึดเรียบร้อยครับเบลเยียมโดนยึดเรียบร้อยครับญี่ปุ่นเข้าอักษะเร็วๆ โปแลนด์โดนยึดเรียบร้อยครับ นี่ฮะ ประเทศโปแลนด์หายไปกลายเป็นเยอรมันเลยนะฮะตอนนี้เยอรมันก็ใหญ่มากแล้วนะฝรั่งเศสก็กำลังโดนกินไปเรื่อยๆนะครับแหว่งไปเรื่อยๆนะฮะ ฟอร์ปารีสปารีสโดนแล้วเหรอ เรียบร้อยครับปารีสเมืองหลวงฝรั่งเศสนะครับถูกยึดเรียบร้อยแล้วครับ เยอรมันลุกคืบเร็วจริงๆครับเรียบร้อยครับฝรั่งเศสทั้งประเทศนะฮะหายไปหมดแล้วฮะ กลายเป็นเยอรมันทั้งหมดเลยนะฮะฝรั่งเศสทั้งประเทศหายไปเลยนะฮะอ้าวแล้วตรงนี้ไอ้ฝรั่งเศสตรงลาวเนี่ย กลายเป็นประเทศใหม่ครับ Free France นะครับ ได้แยกกันประเทศใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะมีตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ ก็คือฝรั่งเศสเดิมแหละที่เสียแผ่นดินใหญ่ไปแล้วนะครับคือชื่อ Free France นะฮะ ก็ยังเป็นศัตรูกับเราอยู่ดีนะฮะ โอเคเครื่องบินทิ้งบอมเรียบร้อยแล้วมาแล้วฮะ ต้องอัปเกรดให้มากกว่านี้นะฮะ ฝรั่งเศสแตกเป็น2ประเทศนะครับ ตอนนี้ เป็นฝรั่งเศสที่เป็นฟาสซิสต์กับฝรั่งเศสที่เป็นประชาธิปไตยนะฮะก็คือ เยอรมันนะฮะยึดฝรั่งเศสแผ่นดินใหญ่ได้นะฮะยึดปารีสยึดอะไรได้ก็แต่ให้ฝรั่งเศสทั้งตอนใต้แยกเป็นอีกประเทศหนึ่งนะเป็นเขาเรียกเป็นเอกราชนะฮะแล้วก็เป็นฟาสซิสต์แล้วก็เอาเข้ามาอยู่ใน อักษะด้วยหรือเปล่า เอาเข้ามาอยู่ในอักษะด้วยนะครับแล้วก็ประกาศสงครามกับฝรั่งเศสเดิมนะครับก็จะมีตรงนี้นะฮะตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะรบเพื่อรบกับฟรีฟรานซ์นะฮะตรงนี้นะฮะ ก็จะรบกันตรงนี้นะฮะ ก็คือตอนนี้สงครามโลกเกิดขึ้นแล้วแหละนะฮะเป็นไฟเลยฮะ 85% นะครับผม ไคโรอียิปต์ถูกยึดแล้วถูกยึดเรียบร้อยนะฮะ โดยอิตาลีนะฮะ พันธมิตรของเรานั่นเองนะฮะ ก็คือตอนนี้ฝ่ายอักษะเราลุกหนักครับผม เอาละฮะไปดูอเมริกาหน่อยครับตอนนี้ฟาสซิสต์ถึงไหนแล้วฮะ 32% นะครับ โอเคครับเครื่องบินทิ้งระเบิด อัปเกรดแล้วนะฮะ ขออีกขั้นหนึ่งนะ มีเดียมแทงครับเสร็จแล้วครับ เดนมาร์กนะครับเข้าสัมพันธมิตรเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ประกาศสงครามแล้วก็โดนเยอรมันประกาศสงครามนะครับผม มาดูครับว่าจะต้านได้นานแค่ไหนครับเดนมาร์ก เรียบร้อยเดี๋ยว นอร์เวย์ก็เข้าสัมพันธมิตรแล้วก็โดนเยอรมันประกาศสงครามนะครับ รัวๆครับตอนนี้ความขัดแย้งของโลกโอ้โหไปไกลมากครับเดนมาร์ก กองทัพเรือเดนมาร์กเป็นไฟแล้วครับ กองทัพบกก็เช่นกันนะฮะ <laughs> โอ้โหเร็วมากครับ กี่วันเนี่ยวันเดียวเองมั้งเนี่ย ยูโกสลาเวีย เข้าสัมพันธมิตรแล้วก็โดนเยอรมันประกาศสงครามครับ เป็นไงครับเดนมาร์กจะหมดแล้วฮะ เมืองสุดท้ายฮะ ยังบุกไม่เข้านะ เรียบร้อยครับเดนมาร์ก ไปแล้วฮะ อันนี้นะครับที่รอคอยนะครับผม ญี่ปุ่นนะครับเข้าอักษะเรียบร้อยนะฮะ โอเคฮะ รอครับรออีกนิดนึงครับรออีกนิดนึงรอจังหวะอีกนิดนึงฮะ เมืองหลวงของ ไอ้ฝรั่งเศสอิสระนี่มันอยู่ไหนวะเนี่ยฟรีฟรานซ์ ญี่ปุ่น โทรมาแล้วนะฮะให้เราเข้าร่วมสงครามนะครับจัดการกับ จีนนะครับผมให้เราสู้กับจีนนะช่วยสู้กับจีนผมก็แกล้งไม่รับสายเหมือนเดิมนะฮะรอแป๊บนึงนะครับ รอเวลาอยู่นะฮะ เยอรมันโทรมาเหมือนกันครับ แป๊บหนึ่งครับ ไม่รับสายครับ พอเข้าร่วมอักษาแล้วบุกใหญ่เลยครับ ญี่ปุ่น นะฮะ แป๊บหนึ่งใจเย็นนะ เดี๋ยวไปช่วยนะ แต่คงยังไม่ช่วยเรื่องตรงจีนนะครับ คงจัดการแถวๆบ้านตัวเองก่อนนะครับผม ฝรั่งเศสตรงนี้ก็ลุกหนักครับผม ฝรั่งเศสที่เป็นพวกเรานะฮะ ลุกฝรั่งเศสเดิมหนักนะครับ โอเค ได้เรือแล้วฮะ โอเค ก็ เป็น เรือดำน้ำอีกขั้นหนึ่งแล้วกันฮะ ฝรั่งเศส demand ฝรั่งเศส demand Japan demand France เนี่ย อินโดนีเซียนะฮะ Indochina นะฮะ ครับผมก็คือตอนเนี้ย ตรงเนี้ยฮะ ฝรั่งเศสตรงเนี้ยนะฮะ ที่เคยอยู่ตรงเนี้ยนะ ที่เคยอยู่ข้างบ้านเรากลายเป็น Japan แล้วครับ ทีนี้ผมไม่ต้องกลัวตรงชายแดนฝั่งนี้แล้ว ผมเอากำลังทางนี้ไปลุยทางนี้ หรือทางใต้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเข้าร่วมสงครามแล้วครับผม เอาตรงนี้ครับ เขตนี้เขาเรียกว่าเขตสิงคโปร์นะฮะ เพราะว่าทรัพยากรเนี่ยผมจำได้ว่ามันมากมายนะฮะ นี่ครับ ส่วนเขตนู้น ยังไม่เอานะ มันต้องนั่งเรือข้ามไปนะ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ โอเค รอครับ รอกี่วัน โอ้โห อังกฤษแม่งส่งทหารมาช่วยนะฮะ อังกฤษมีเรื่องกับผมแน่นอนนะฮะ รอจนถึงวันที่ 24 October ปี 1940 นะครับ รอก่อนครับ รอ 25 วันนะฮะ แมวร้องครับ <laughs> บอกแล้วช่วงนี้มันดื้อนะฮะ โอ้มันร้องใส่ไมค์อีก เสียงเข้าบอกไม่รู้นะครับ น่าจะเข้าแหละ ร้องใส่ไมค์ขนาดนี้ ลงมา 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 แป๊บนึงนะฮะ ลงมา โอ้โห ปีนคอมทำไมล่ะ เงา อันนี้มา กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เยอะ โอเคครับ เล่นต่อฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้เรา มี รถถังใหม่แล้วนะฮะ ไม่ใช่มีรถถังใหม่ มีแต้มพอจะอัพกองรถถังใหม่นะ ผมคิดว่านะฮะ เอา เป็น โอเคฮะ medium tank นะฮะผมจะใช้หน่วย medium tank แล้วนะฮะ จะเริ่มผลิต medium tank เข้ามานะฮะจริงๆน่าจะผลิตมาตั้งนานแล้วนะครับผม ลืมนะฮะเอาจริงๆเลยคือผมลืมนะ กรีกจอย สัมพันธมิตรนะฮะ แล้วก็โดนครับพอจอยสัมพันธมิตรปุ๊บโดนทันทีครับ หรือว่าโดนก่อนถึงจอยก็ไม่รู้นะน่าจะโดนก่อนถึงจอยนะถ้าเป็นผมเนี่ย นะฮะ กำลังนะฮะโดนเรียบร้อยครับ โหเร็วมากครับโอเคเรามีแต้มพอจะ บุก มาลายาได้แล้วนะฮะ นั่นก็คือประกาศสงครามเลยครับ Declare War นะฮะ นี่ฮะศัตรูของเราทั้งหมดเนี่ยนะถ้าเราประกาศสงครามนะฮะ <laughs> โอเคครับเรียกเพื่อนด้วยเรา นะฮะ โอเคครับลุย ก็คือเราต้องรบกับอังกฤษด้วยนั่นเองนะครับผม ทำให้เห็นว่าในสงครามนี้เนี่ย ฝ่ายเราตายฝ่ายอักษาเราตายไป 900,000 กว่าคนแล้วนะฮะแล้วฝ่าย สัมพันธมิตรก็ตายไป1 ล้านคนนะฮะเยอรมันตาย 200,000 อิตาลีตาย 600,000 นะฮะไทยยังเพิ่งเริ่มเพิ่งเข้าสงครามนะครับ ฝรั่งเศสตาย 200,000 โปแลนด์ตาย 280,000 นะฮะอังกฤษตาย 90,000 นะฮะมีแต่ความสูญเสียเพียบเลยนะครับผมกำไรก็มีนะครับสงคราม ไม่ใช่ว่าสงครามไม่มีประโยชน์สงครามก็มีประโยชน์สำหรับคนบางฝ่ายนะครับผมลุยฮะ